พี่โม่มาเป่าขนแล้ว อาบน้ำแล้วไม่ยอมเป่าขนนี่มาเร็วๆเป่าขนนี่เป็นตัวอะไรอยู่นี่ ฮะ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  มาเป่าขนให้แห้งก่อนแล้ว มาเร็วๆมาเร็วๆมาเป่าขนก่อนเร็วลูก มาเร็วๆเป่าขนให้แห้งก่อน ขนให้แห้งก่อน นั่น น้องเป่าเสร็จแล้วนี่มาเร็วๆรอบมาเป่าขนเร็ว มาเป่าขนแล้ว ขนยังไม่แห้งทีมาเร็วๆ มาเร็วๆมาเป่าขนให้แห้งก่อนค่อยเล่นเร็วๆยังไม่มาอีก ชาโด มาเร็วๆ มาเร็วๆแม่บอกให้มาน้องเสร็จแล้วอ่ะ พี่โมยังไม่เสร็จมาเร็วๆ ชาโด พี่โมมาเร็วๆมาเป่าขนให้แห้งก่อนลูกเร็วๆเร็วๆเร็วๆค่อยเล่นเร็วๆเร็วๆเร็วๆเอ มาเป่าขนให้แห้งก่อน เล่นตุ๊กตาอีกตัวเป็นหนุ่มแล้ว ตัวเป็นหนุ่มแล้วจะหาแฟนแล้ว ยังจะเล่นตุ๊กตาอีก